สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโมวาพอดแคสต์นะครับ วันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่า จิตใต้สำนึกนั่นเองนะครับ ตอน ปลดล็อกจิตสำนึกที่สูงสุดของคุณนะครับ ในตอนที่ 13 นะครับ ตอนนั้นผมทิ้งท้ายไว้ที่การสัมผัสแสงควอนตัมและพลังงานควอนตัมเองนะครับ ที่ชาว ฮาวทูเลียส่งมาให้คุณนะครับและโลกและจากวิหารชาวฮาวทูเลียของเรานะครับ เรามีผู้ฝึกสมาธิในวิหารที่เข้มแข็งมากครับ และเราใช้พวกเขาเพื่อสร้างการเชื่อมโยงควอนตัมในโลกมิติที่ 5 ของเรานะครับ เรายังอุทิศตนให้กับแสงควอนตัมและแสงแห่งการรักษาสำหรับโลกนะครับ รวมไปถึง เราส่งแสงจากคริสตัลอีเทอร์พิเศษนะครับของเราในวิหารของเราพร้อมกับแสง และพลังงานจากการรักษาแบบควอนตัมนั่นเองนะครับ จะต้องมีอานุภาพที่สามารถรับการรักษาแบบควอนตัมและแปลงพลังงานได้นะครับ แนวคิดในโลกของกายภาพที่อธิบายสิ่งนี้คือ ความสามารถนะครับ ความสามารถหมายถึงความคล้ายคลึงกันนะครับ คืออนุภาพสองอันเนี่ย ที่มีความคล้ายคลึงกันนะครับ สามารถมี ความสามัคคีที่มีพลังงานมากขึ้น เมื่อมีแหล่งพลังงานสั่นสะเทือนหรืออานุภาพพลังงานที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งเราพยายามส่งพลังงานให้แสงไปยังนั้นที่นั่น ความสามัคคีของควอนตัมจะเกิดขึ้นได้อย่างมีพลังมากขึ้นเมื่อมีความสามารถนะครับ แนวคิดเรื่องความสามารถเนี่ยอธิบายได้ว่าทำไมเราจึงสร้างคริสตัลอีเทอร์ 12 ชิ้น เราทำงานร่วมกับคุณอย่างเข้มแข็ง เพื่อสร้างเมืองแห่งแสง ดาวเคราะห์นอกจากนี้ครับเรายังสามารถทำงานเพื่อสร้างบันไดการขึ้นสู่สวรรค์โปรเจกต์เหล่านี้ช่วยสร้างสมมาตรด้วยสนามพลังงานมิติที่ 5 ของเรานะครับ สนามพลังงานของโลกในวิหารของเราครับ เราเร่งและขยายความคิดของเราผ่านงานคริสตัลนะครับ อันล้ำลึกเราได้พัฒนาอุปกรณ์และคำศัพท์เฉพาะในการวัดพลังงานโดยอิงตามแนวคิด ของพลังงานอาร์เคนนะครับ ซึ่งเป็นการวัดพลังงาน ของสนามความคิด โปรดจำไว้ว่าครับ สนามพลังงานความคิดนั้นอิงตามฟิสิกส์ควอนตัมนะครับ เนื่องจากความคิดนั้นมาจากคลื่นย่อยๆอะตอมเช่นกันนะครับคลื่นความคิดนั้นไม่สามารถสังเกตได้ คุณอาจสามารถสังเกตสนาม พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าในสมองได้ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการผลิตความคิดนะครับ ท่านฟังคงจะพบกับความยากลำบากในการใช้เทคโนโลยีปัจจุบันใช่ไหมครับ เพื่อแยกพลังงานของสนามความคิดออกเป็นอนุภาพที่เล็กที่สุด ความคิดเป็นตัวแทนของสนามพลังงานทั้งหมดครับ ของดาวเคราะห์ทั้งหมดนะครับ พลังงานทั้งหมดของมิติสนามความคิดเป็นพื้นฐานของการยึดมิติที่ 3 เข้าด้วยกัน การมีอยู่ของม่านบังตาจะแยกความเป็นจริงนี้ออกจากความจริงแบบอีกแบบนะครับ ม่านบังตานี้ยังเป็นสนามพลังความคิดอีกด้วยนะครับ พลังแห่งความคิดสามารถทะลุทะลวงได้ครับ ซึ่งสิ่งที่น่าทึ่งก็คือความคิดของคุณสามารถส่งผ่าน ได้ในรูปแบบควอนตัม ตัวอย่างเช่นครับ ความคิดของคุณและสิ่งที่คุณทำกับความคิดเหล่านั้นจะถูกบันทึกไว้ในบันทึกอาคาสิกนะครับ ความคิดทุกความคิดที่คุณมีอยู่ในร่าง นี้บันทึกไว้ นี่คือการพัฒนาในเชิงบวก คนเขียนหนังสือเนี่ยกำลังอธิบายเรื่องนี้ให้ท่านฟังเข้าใจเพื่อให้ท่านฟังเนี่ยเข้าใจเรื่องขอบเขตของความอันกว้างขวางของสนามพลังงานแห่งความคิด เราส่งพลังงานแห่งความคิดและแสงแห่งการบำบัดขั้นสูงจากคริสตัลของเรา ไปยังคริสตัลอีเทอร์ 12 ชิ้นที่ ช่วยคุณ ดาวน์โหลดมายังโลกนะครับ 12 ชิ้นมันเหมือนจะกะ ถ้าพื้นฐานคือ 7 ใช่ไหมมันมี 12 เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ สูงขึ้นอีกนะครับคริสตัลอีเทอร์ 12 ชิ้นเนี่ยมีความสามารถเป็นพิเศษครับ และคริสตัลหลักของเรานั้นในทะเลสาบคริสตัลฮาวทูเลีย เราเปิดใช้งานคริสตัลของเรา และคริสตัลในทะเลสาบคริสตัลฮาวทูเลีย จากความเหนียวแน่นเชิงควอนตัมพลังงานของคริสตัลเนี่ยที่เปิดใช้งานของเราสามารถสื่อสารกับคริสตัลอีเทอร์ 12 ชิ้นที่ดาวน์โหลดมาบนโลกได้นะครับ ตัวอย่างเช่นตอนนี้เรากำลังมุ่งเน้นไปที่คริสตัลอีเทอร์ในทะเลสาบปูเอโลประเทศอาร์เจนตินานะครับ ซึ่งสามารถเปิดใช้งานในระดับควอนตัมและมีการประสานงานกัน ด้วยการเปิดใช้งานนี้ครับคริสตัลจะสามารถส่งแสงที่มี มิติที่สูงกว่าไปทั่วทั้งโลกได้อย่าง ทรงพลังยิ่งขึ้นนะครับ ความจริงที่ว่า ทะเลสาบปูเอเลเชื่อมต่อกับคริสตัลอีก 11 ชิ้นหมายความว่ามีการประสานงานกันในระดับควอนตัม ระหว่างคริสตัลอื่นๆบนโลก ดังนั้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นในระดับหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับคริสตัล1ชิ้นจะส่งผลต่อคริสตัลทั้งหมดในทางบวก มีการประสานกันครับฉันจูเลียโนกับผู้ทำสมาธิในวัดและผู้รักษา ในวัดของฉันตอนนี้ส่งพลังงานของเราไปที่ ทะเลสาบคริสตัลฮาวทูเลียและคริสตัลอีเทอร์ในทะเลสาบของเรา สมาชิก 40 คนพบกันในทะเลสาบนั้นในปี 2012 นะครับ และเปิดใช้งานคริสตัลในรูปแบบใหม่ พวกเขาสร้างวงล้อแห่งยาที่สวยงามมากนะครับ ซึ่งนำพลังงานที่นั่นไปสู่มิติที่สูงกว่านะครับ วงล้อแห่งยาสามารถสร้างสนามพลังงานอานุภาพสามารถที่จำเป็นและการโต้ตอบอย่างเหนียวแน่นกับคริสตัลฮาวทูเลียของเรา ตอนนี้เรากำลังส่งแสงควอนตัมนี้ไปยังโลกผ่านทะเลสาบปูเอเลนะครับ แสงนี้สร้างสนามพลังงานเหนือธรรมชาติมิติที่ 5 ซึ่งมีลักษณะเฉพาะก็คือไม่สามารถคาดเดาได้ และยังมีสนามพลังงานเหนือธรรมชาติอันสูงสุดที่สมดุลและกลมกลืนสำหรับโลกทั้งใบนะครับ พลังงานที่สวยงามนี้ครับสามารถส่งออกไปยังโลกได้ผ่านงานของเราโดยตรงจากทะเลสาบปูเอเลนะครับ ท่านฟังสามารถมองเห็นหรือสัมผัสกับพลังงานอันทรงพลังงานนี้ได้นะครับ นี่คือพลังงานแห่งความเสถียรภาพและความสมดุลของดาวเคราะห์ ซึ่งสามารถช่วยรักษาเราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยคุณสร้างสนามพลังงานความคิดใหม่สำหรับโลก พลังงานมิติที่ 5 ที่จะเข้าสู่ทะเลสาบปูเอเล และคริสตัลอีเทอร์นั้น ในรูปแบบควอนตัมนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับสนามพลังงานแห่งมิติที่ 5 ทั้งดวงดาวเคราะห์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ การแก้ไขจุดเปลี่ยนของโลก จากทะเลสาบปูเอเลแพร่กระจายไปยังคริสตัลอีเทอร์อื่นๆ ทั่วทั้งดาวเคราะห์นะครับ มันสร้างและขยายความเหนียวแน่นเชิงควอนตัมทั่วทั้งโลก ฉันรู้ว่าคนเขียนหนังสือนะครับ รู้ว่าพวกคุณเนี่ยหลายคนรู้สึกแล้วว่าดาวเคราะห์นี้กำลังอยู่จุดเปลี่ยนนะครับ มีพลังงานมีจุดเปลี่ยนมากมายในแง่ของพลังงานทางการเมืองเศรษฐกิจและทางการทหารบนโลกใบนี้นะครับ มีการคาดการณ์ว่าเหตุการณ์ในช่วงสุดท้ายจะเกิดขึ้นในวันที่ 21 ธันวาคมในปี 2012 เหตุการณ์เหล่านี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นครับ อย่างไรก็ตามครับ ความเป็นไปได้ที่เหตุการณ์ในช่วงเวลาสุดท้ายอันเลวร้ายเหล่านี้จะเกิดขึ้นยังคงมีอยู่เสมอนะครับ คุณและคนเขียนหนังสือไม่อยากเห็นช่วงเวลาสุดท้ายนะครับ ยิ่งเราทำงานร่วมกันครับ เราจะส่งพลังงานจากนี้ไปจากแสงคริสตัลและวิหารคริสตัลของเรามากขึ้นเท่าไหร่ ผลลัพธ์ก็ ที่ได้ก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น เราช่วยสร้างความสมดุลให้กับโลก แสงควอนตัมเชิงบวกกำลังถูกปล่อยออกมาจากคริสตัลและแพร่กระจายไปทั่ว เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะจะนำมาซึ่งความทุกข์ยากและความเจ็บปวดแก่โลกใบนี้ และประชาชนบนโลกใบนี้นะครับ เราควรลดแสงควอนตัมลงเพื่อช่วยปกป้องป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์วันสิ้นโลกอีกนะครับ โลกคือเหตุผลที่เราสร้างวงแหวนแห่งการเสด็จขึ้นสวรรค์ เพื่อจัดการกับการกระจายและการประยุกต์ใช้พลังงานควอนตัมที่เชื่อมโยงกันทั่วโลก มีวิธีใดที่ดีกว่าในการสร้างสนามพลังงานที่เชื่อมโยงกันรอบโลกมากกว่าการวางรัศมีแห่งแสงนี้ไว้รอบๆ และเรียกว่า วงแหวนแห่งการเสด็จขึ้นสวรรค์นะครับ อันหนึ่งคือเมื่อคุณทำงานในวิหารฮาวทูเรียของคุณบนโลกนี้นะครับ คุณยังสร้างพลังงาน ที่เชื่อมโยงกับ แบบควอนตัมระหว่างโลกกับวิหารของเรานะครับ บนฮาวทูเรียฮาวทูรัสด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าพลังงานใดๆก็ตามที่เราทำงานด้วยพลังงานบวกใดๆที่เรากำลังสร้างในสนามความคิดของเรา ก็สามารถส่งผลเชิงบวกต่อคุณที่นั่น ได้เช่นกัน สนามพลังงานนี้สามารถส่งต่อคุณและหลายๆระดับ มันสามารถส่งผลต่อคุณในระดับและการรักษาส่วนบุคคลได้นะครับ นอกจากนี้ครับเรายังส่งการรักษาจำนวนมหาศาลไปยังทุกคนด้วยนะครับ เราทราบกันดีว่าบนโลกเนี่ยมีพลังงานที่ไม่เสถียรหลายแห่งนะครับ แม้ว่าคุณจะมีพลังงานที่เสถียรที่สุดก็ตาม ทำสมาธิมากที่สุดก็ตาม มีคริสตัลมากที่สุดก็ตาม แต่คุณก็ยังคงไวต่อพลังงานที่ไม่เสถียรซึ่งแพร่กระจายไปทั่วทั้งโลกใบนี้นะครับ ความไม่เสถียรส่วนหนึ่งมาจากรูในรัศมีของโลกครับ และอีกส่วนหนึ่งมาจากรัศมีของคุณเอง ซึ่งอาจจะไม่สามารถรักษาความถี่เฉพาะไว้ได้นะครับ ส่วนหนึ่งมาจากเชื้อโรคที่ว่ายน้ำอยู่ในรอบๆระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์นะครับ เราสามารถพูดต่อไปได้นะครับ เพื่อแสดงรายชื่อแหล่งที่มาที่แตกต่างกันมากมายสำหรับความไม่มั่นคงของคุณนะครับ สิ่งสำคัญคือคุณสามารถสร้างเสถียรภาพใน สนามพลังงานของคุณขึ้นมาใหม่ได้นะครับ เรากำลังทำงานเพื่อทำเพื่อเช่นนั้นเพื่อผ่านการเชื่อมโยงเชิงควอนตัม เรากำลังส่งพลังงานและแสงที่เสถียรให้กับคุณอย่างต่อเนื่องปลอดภัย แสงบำบัดจากทะเลสาบคริสตัลของเราโต้ตอบแบบควอนตัมนะครับ อย่างในเลโกปาโลประเทศอาร์เจนตินาซึ่งเป็นคริสตัลอีเทอร์ทั้ง 12 ชิ้นอยู่ที่นั่นนะครับ และปล่อยให้คริสตัลอีเทอร์เหล่านั้นส่งพลังงานที่เสถียรและบำบัดให้กับคุณแต่ละคนณตอนนี้ ร่างกายมิติที่ 5 ของคุณยังเชื่อมโยงอย่างเหนียวแน่นกับร่างกายมิติที่ 3 ของคุณ ในลักษณะควอนตัมซึ่งถูก กระตุ้นให้ร่างกายในมิติที่ 5 ของคุณเชื่อมโยงอย่างเหนียวแน่นกับร่างกายมิติที่ 3 ของคุณ ลองนึกถึงภาพและเชื่อมโยงกับร่างกายมิติที่ 5 ของคุณในวิหารคริสตัลของชาวฮาวทูเรีย และทะเลสาบคริสตัลของชาวฮาวทูเรียนะครับ พลังงานมิติที่ 5 สามารถสั่นสะเทือนและโต้ตอบกับสนามพลังงานมิติที่ 3 ของคุณได้นะครับจำไว้ว่าคุณต้องมีความเชื่อมโยงอย่างมีสติสัมปชัญญะ จึงสามารถถ่ายโอนพลังงานระหว่างร่างกายมิติต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เชื่อมโยงเข้าด้วยกันกับร่างกายมิติที่ 5 ของคุณอย่างมีสติสัมปชัญญะ ดังนั้นครับร่างกายมิติที่ 5 ของคุณจะส่งผลดีกว่ามาก ดีต่อคุณมากกว่านะครับ การบำบัดด้วยดาวเคราะห์โดยการใช้หลักการเดียวกัน เราพยายามช่วยคุณเชื่อมโยงโลก มิติที่ 5 กับโลกมิติที่ 3 นอกจากนี้เราพยายามเชื่อมโยงดาวเคราะห์ดวงจันทร์และ อะลาโนเมืองแห่งแสงมากมายนะครับ และชาวฮาวทูลัสกับดาวเคราะห์มิติที่ 3 ของคุณ เมืองแห่งแสงของดาวเคราะห์สามารถรับพลังงานจากเมืองแห่งดวงดาวในกาแล็กซี่ได้นะครับ ในระดับควอนตัม นี่คือเหตุผลหลัก ประการหนึ่งที่เราสร้างเมืองแห่งแสงของดาวเคราะห์แห่งเมือง ดาวเคราะห์กับเมืองแห่งดวงดาวในกาแล็กซี่ เพื่อช่วยให้คุณเนี่ยเชื่อมโยงกับเมืองของคุณกับพลังงานแห่งกาแล็กซี่ที่สูงขึ้นนั่นเอง ความเหนียวแน่นของควอนตัมที่ไม่ขึ้นอยู่กับอวกาศหรือเวลา ปฏิสัมพันธ์ของควอนตัมสามารถเกิดขึ้น ได้ทั้งระยะใกล้และไกล วัตถุที่เชื่อมโยงกัน ไม่จำเป็นต้องอยู่ห่างกันนะครับ เมืองแห่งแสงของดาวเคราะห์ส่งผลต่อกันและกัน คุณสามารถทำงานร่วมกัน ความเชื่อมโยงควอนตัมในเมืองแห่งหนึ่ง และความเชื่อมโยง เชื่อมต่อนั้นกับเมืองอื่นๆ เราสร้างเครือข่ายระดับโลกที่ขึ้น เพื่อเสริมสร้างการเชื่อมโยงเหล่านั้น สิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองหนึ่งสามารถส่งผลต่อ เมืองหนึ่งได้นะครับ จึงมีประโยชน์มากเมื่อมีการเชื่อม ต่อเชิงควอนตัมระหว่างเมืองต่างๆนะครับ ลองนึกถึงภาพการเชื่อมต่ออันยิ่งใหญ่จากโครงสร้างเมืองแห่งแสงบนดาวเคราะห์ที่ได้รับการพัฒนาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ตอนนี้ครับคนเขียนหนังสือเนี่ยส่งแสงควอนตัมและความตระหนักรู้ไปยังเมืองเหล่านั้น แต่ละเมืองนะครับ ผู้คนทั้งดาวเคราะห์กำลังตื่นขึ้นจากเมืองแห่งแสงบนดาวเคราะห์ พวกเขากำลังตื่นขึ้นและเข้าใจว่าสนามพลังงานควอนตัมนี้สามารถโต้ตอบได้ในลักษณะที่เหนือกว่าตรรกะ มิติที่ 3 ในทางบวกนั่นเอง ในหัวข้อของความคล่องตัวของพลังงานแห่งแสงนะครับ หลายๆคนเนี่ยถามคนเขียนหนังสือเกี่ยวกับแสงโอเมก้าแล้วก็แสงอิคาเลียนะครับ แล้วก็แสงควอนตัมนะครับ แสงแต่ละรูปแบบนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการควอนตัมที่คนเขียนหนังสือได้อธิบายไว้นะครับ ซึ่งรวมถึงแนวคิดของความเหนียวแน่นของควอนตัม ตัวอย่างเช่น แสงโอเมก้าเนี่ยเป็นแสงโดยตรงมาจากพลังงานสูงสุด สนามพลังงานสูงสุดมาจาก สนามพลังงานของผู้สร้างที่เรา เข้าถึงได้ แสงโอเมก้าเนี่ยสามารถส่งผลต่อ ทางควอนตัมเชิงบวกต่อคุณและสุขภาพของคุณ ในรูปแบบที่เหมาะสมที่สุด แสงนี้มาจากรูปแบบ หรือแหล่งที่ฉันสามารถอธิบายได้ เพียงว่าเป็นศูนย์กลางของการสร้างวิญญาณ มีจุดศูนย์กลางของแหล่งกำเนิดในจักรวาลที่วิญญาณและพลังงานวิญญาณอยู่ตรงกลาง และพลังงานวิญญาณถูกสร้างและปล่อยออกมา นี่คือส่วนหนึ่งของที่มาของแสงโอเมก้านั่นเองนะครับ ซึ่ง ในตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการรับแสงโอเมก้านะครับ สุดยอดไปเลยครับ เป็นหนังสือที่ หายากนะครับ แล้วก็บอกเลยว่า แปลยากด้วย แปลยากมากนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับ ผมเห็นข้อความทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหนังสือเล่มนั้นมา แปลให้ฟังครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านจริงๆนะครับ ผมรักท่านฟังทุกท่านมากๆเลยครับ และรักอย่างไร้เงื่อนไขนะครับ ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่คอยช่วยเหลือผมและสนับสนุนผมมาโดยตลอด ขอบคุณไปถึงพลังงานต่างๆในทางที่ดีและบวกนะครับ ทุกคลื่นความถี่ในทางที่ดีและบวกนะครับ พลังงานที่สัมผัสได้และไม่ได้ มีชีวิตและไม่มีชีวิตในทางบวกนะครับ พลังงานสุขภาพที่แสนดีของผมนะครับ และ พลังงานทางการเงินของผมที่ไหลเวียนในตัวผมในทางที่ดี และสุขภาพต่างๆที่ดีขึ้นในทุกๆวันที่มีโอกาสได้มาทำโมวาพอดแคสต์นั่นเอง ขอบคุณและสวัสดีครับ